สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาทำการเรียนรู้วิธีการต่อโปรเจคเตอร์กับโทรศัพท์มือถือด้วยเจ้า AnyCast นะครับตัวนี้นะครับ AnyCast นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหัว ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น ยู เอส บี แล้วก็ตัว ปล่อยสัญญาณนะครับแล้วก็อันดับแรกนะครับก็ ให้เสียบเข้าไปเลยก็แล้วกันนะครับเสียบเข้าไป เสียบตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเสียบเข้าเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางนี้ก่อนดันแรงๆนะครับปึ๊บอ่า เสียบเข้าไปแล้วนะครับทีนี้ตัวนี้ก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไปนะครับ ปึ๊บ หลังจากที่เสียบ AnyCast เข้าช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ มาเสียบช่องต่อ ยู เอส บี นะครับตรงนี้ไฟเลี้ยงนะครับ นี่ตัวนี้จะปล่อยสัญญาณนะครับแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับ กดปุ่ม power นะครับ อ่ากดปุ่ม power ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับโน่นแหละครับสัญญาณ แสงนะครับออกมาแล้วนะครับ Epson ออกมาแล้ว Epson Exceeds Your Vision นะครับอ่าเมื่อเปิดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราเสียบนี่ครับไฟก็จะติดแบบนี้นะครับตัว AnyCast นะครับตัว Cast หน้าจอมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่าโทรศัพท์มือถือเรานะครับทีนี้ให้เรามาลูดต่อเลยนะครับตรงที่คำว่า อ่าการฉายภาพแบบไร้สายนะครับ นี่ครับมันจะขึ้นมันจะขึ้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม อ่ามันจะขึ้นแบบขาวๆให้เราให้เราเห็นนะครับว่า อ่าเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมนี่ครับมันจะขึ้นคำว่า AnyCast ไม่ได้เชื่อมต่อนะครับให้เราแตะเลยนะครับแตะแตะตรงคำว่า AnyCast นะครับ แตะตรงนี้เลยครับ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์โทรศัพท์มือถือกับจอนะครับแล้วหน้าจอนะครับ อ่ามันก็จะแบบนี้ยังไม่เชื่อมต่อนะครับ ถ้ามันเชื่อมต่อมันจะเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถืออันนี้นะครับก็รอสักครู่นะครับนี่ครับ ก็รอสักครู่นะครับเมื่อเชื่อมต่อแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือเราแล้วนะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะเข้าเข้าไปเล่นไฟล์วิดีโอที่เรามีได้เลยนะครับ อ่านี่ครับเปิดไฟล์วิดีโอนี่ครับ นี่ครับก็เล่นไฟล์ได้เลยนะครับไฟล์วิดีโอที่เราเซฟมาไว้เราโหลดมาจาก YouTube มาเก็บไว้ในเครื่องแบบนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นการเชื่อมต่อมือถือเป็นอันว่า เสร็จสิ้นนะครับวิธีการต่อโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวดูคลิปอื่นดูนะครับ อ่ามีคลิปไหนอีกอ่าสมมุติว่าเอาคลิปนี้ก็แล้วกัน อ่านี่ครับ นี่ครับขอให้เราเซฟคลิปไว้หรือจะดูใน YouTube ก็ได้นะครับอ่าสมมุติว่ากรณีที่เราดู YouTube นะครับเข้า YouTube สมมุติว่าเราจะดูคลิปใน YouTube นะครับแล้วก็เข้า YouTube แบบนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ ก็กดเล่นได้เลยนะครับกดเล่นปกตินะครับ เดี๋ยวนะครับ YouTube ผมค้างหรือเปล่า อ่า YouTube น่าจะค้างนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ออกจาก YouTube ก่อน YouTube ผมค้าง มือถือผมค้างนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ มือถือค้าง เพราะฉะนั้น เล่นไปอย่างอื่นแล้วกันนะครับ อ่า ดูอย่างอื่นดูสิ อ่า YouTube นี่ไง YouTube ก็มีในนี้ก็มี นะครับ เดี๋ยวเล่นในเบราว์เซอร์ให้ดูนะครับ เล่นใน YouTube ในเบราว์เซอร์ให้ดูเลยก็แล้วกัน นี่ครับ เอามันก็เปิดมาหน้านี้นะครับ แสดงว่า อ่า มือถือผมค้างนะครับ YouTube ผมค้างไม่เป็นไร ก็ดูในตัวนี้เหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับ อ่า ดูหนัง หนังแบบโบราณก็แล้วกันนะครับ ดูในที่ผมเซฟมาไว้นะครับ นี่ครับ แสดงว่า YouTube ผมค้างนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ ผมเซฟหนังไทยโบราณมาใส่ไว้นะครับ อันนี้ นี่ครับ นี่คือการ ดูคลิปนะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมทำไม ไอ้ YouTube ผมเนี่ยค้างผมก็งงนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยว ผมลองเข้าใหม่นะครับ นี่ครับ ค้างนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ทำการกดแบ็กกลับมาให้มัน ให้มันกลับมา ที่หน้าจอหลักนะครับ มันจะมาไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้โห ค้างเลยครับ คุณผู้ชมมือถือผม มือถือผมค้างครับ โอ้โห นี่ครับ แบ็กกลับมาไม่กลับเลยครับ คุณผู้ชม โอ้โห แสดงว่า มือถือค้างครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังดูในคลิปที่เราโหลดมาได้นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ผมโหลดคลิปมานะครับ ดูได้ครับ อ่า ดูไอ้ฝังรปทก็แล้วกัน
ไอ้ผางรอปทคนรถไฟใจเหล็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ต่อสู้กู้หน้าให้รถไฟไทยมาทันท่อ
นี่ครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับว่าจะเปิด YouTube ให้ดูแต่มือถือผมค้าง
ที่จะให้กำลังใจ
ก็เล่นได้เฉพาะคลิปที่ผมโหลดมาไว้ในเครื่องเท่านั้นนะครับ
วันนี้
คุณผู้ชม
ฟ้ารามา
เอาละครับ
ไอ้
ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ